Hi guys, welcome to my channel. สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับย่ากันอีกครั้งนะคะ กับทางช่อง chanyapit Channel นะคะ เป็นช่องแห่งการดูดวงไพ่ยิปซีค่ะ ใครสนใจจะดูดวงไพ่ยิปซีกับแม่หมอชัญญาก็สามารถที่จะแอดไลน์ friendshop หนึ่งเก้าแปดเก้า นะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ค่ะว่าสนใจจะดูไพ่ยิปซีกับแม่หมอนะคะ และถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ช่อง chanyapit Channel นะคะ โอเคนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ Pick a card reading กันค่ะ ในหัวข้อการงานการเงินของคุณในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ไอเดือนถัดไปนี้นะคะ อันนี้เดือนพฤษภาใช่ไหม เดือนหน้าเราก็มาดูกันมาเตรียมตัวว่าเดือนหน้าเราจะการงานการเงินของเราจะเป็นยังไง โอเคนะ มีไพ่ทั้งหมดสี่กองเช่นเคยนะคะ ไพ่กองที่หนึ่งสีเงินนะคะ กองที่สองสีเขียวมิ้นท์ค่ะ กองที่สามสีชมพู และกองที่สี่สีน้ำเงินนะคะ โอเคค่ะ สะดุดตากับกองไหนก็ เลือกกองนั้นนะ โอเคไหม แล้วก็เดี๋ยวไปฟังกันนะคะว่าไพ่ยิปซีจะบอกอะไรค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันกับไพ่กองที่หนึ่งกันนะคะ ไพ่กองสีเงินค่ะ มาดูกันนะว่าการเงินการงานของคุณในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นยังไงนะคะ Six of Swords ค่ะ Ace of Cups ค่ะ Ace of Cups ค่ะ Four of Cups ค่ะ อืม เอ้หมอมองนะว่าการงานของคุณในเดือนนี้นะ มันจะมีการเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ มันเป็นงานนี้มันจะทำให้คุณน่ะต้องเดินทางด้วยนะ แล้วเวลาค่ะ มันจะต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ ไพ่เอ่อ Six of Swords ออกมาบอกว่าเวลามันจะทำ มันถึงจะรู้ว่างานนี้ประสบความสำเร็จไหม ซึ่งโปรเจกต์ใหม่ๆที่คุณจะทำอ่ะ มันจะ มันจะเป็นงานที่เกี่ยวกับ การเดินทางนะ เหมือน เหมือนเราจะค่อนข้างที่จะ เอ่อ ในช่วงแรกนะคะ ก่อนที่เราจะ จะ จะเลือกงานเนี้ย เราอาจจะเครียดนิดนึงว่า เออ งานที่เราได้รับมอบหมายหรือว่างานใหม่ๆของเราเนี่ย จะทำให้มันสำเร็จหรือเปล่านะ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็ยังซบเซาอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็มันจะมีงานใหม่ๆหลายงานเลยค่ะ ติดต่อเราเข้ามา ซึ่งทำให้เราอะเกิดความลังเล แต่ไม่ต้องกลัวไปนะ งานนี้ถึงมันจะต้องใช้เวลาแต่ว่ามันก็จะสำเร็จ เพราะว่าไพ่ไพ่ Ace of Cups มันออกมาบอกว่างานนี้เป็นงานที่ดีที่เหมาะนะคะ เป็นงานที่ดีที่จะให้ ให้ ให้ผลประโยชน์กับคุณนะ ให้สิ่งดีๆ ให้ประสบการณ์ดีๆกับคุณอย่างแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เกี่ยวกับการเงินบ้างนะคะ ที่เขาบอกว่าการงานดีนะ งานนี้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับงานใหม่ๆ แล้วเงินล่ะคะ เงินเดือนนี้เป็นยังไง Three of Swords การเงินค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดนึงนะ เงินในเดือนนี้นะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราจะต้องรอนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับผลกำไรอะไรแบบนี้ค่ะ Ace of Wands ค่ะ เนี่ยค่ะ ไพ่ ไพ่คู่มาเลยนะ Ace of Cups แล้วก็ Ace of Wands นะ King of Cups ค่ะ และก็ The Death ค่ะ แน่นอนนะคะ ออกมายืนยันเลยว่างานนี้มันเป็นงานใหม่ๆนะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นการจบ จบงานหนึ่งอาจจะเป็นงานเก่าของคุณก็ได้ค่ะ งานเก่า การจบแล้วก็เริ่มใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ งานที่การเริ่มต้นใหม่ อันนี้ก็งานใหม่เหมือนกัน มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแน่นอนเลยนะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะ อาจจะเป็นงานที่คุณจะได้ทำนะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเครื่อง เอ่อ เครื่องจักรก็ได้นะ เครื่องจักรเกี่ยวกับเหล็ก อะไรแบบนี้ค่ะ หรือไม่ก็จะเป็นงาน เอ่อ อุตสาหกรรม เครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ย อะไรที่เกี่ยวกับเหล็กอะค่ะ ได้หมดเลย แล้วงานนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณอะดู ดู คือคุณจะมีพร้อมซะทุกอย่างเลยอะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดนึงนะ ไพ่ใบนี้เอามาบอกว่าคุณจะเป็น King of Cups แต่ว่าคุณต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ทุกอย่างมันก็เนาะ มันก็มีอุปสรรคกันหมดแหละเนาะ ช่วงนี้เนาะ ขอให้คุณอดทนนะคะ เพราะว่างานเนี้ยมันเป็นงานที่ดีนะคะ ที่เหมาะกับคุณ มันจะทำให้คุณอะ เอ่อ มีความมั่นคง ฐานะมั่นคง การเงินการงานดีมั่นคงนะคะ ซึ่งมันดีนะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่กันนะคะ ว่าไพ่แนะนำอะไรอีกนะ ไพ่เขาจะแนะนำว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ The World ค่ะ ประสบความสำเร็จนะ ทุกๆ ทุกสิ่งทุกอย่าง Three of Cups ได้ใช้ ได้ฉลองชัยแน่กับงานงานนี้นะ นี่ Four of Wands โปรเจกต์เล็กๆ โปรเจกต์ใหญ่ๆ โปรเจกต์ที่เริ่มทำ มันทำให้เราประสบความสำเร็จนะ มองเห็นลู่ทาง มองเห็นแล้วว่า เอ้ย มันได้อะไรแบบนี้นะ แล้วก็ Seven of Pentacles งานนี้มันอาจจะทำให้คุณหนัก คุณเหนื่อย แต่รับรองค่ะว่ามันคุณจะได้สมกับที่คุณหนัก คุณเหนื่อยแน่นอนนะ ไพ่แนะนำออกมาดีหมดเลยนะ The World The World หมายถึงคุณผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะ ผ่านทั้งอุปสรรค ความเหนื่อย ยาก ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับองค์กรเพื่อนร่วมงานระยะทาง ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะผ่านมันไปหมดเลย แล้วคุณก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ได้รับชัยชนะ ได้ฉลองชัยกับงานงานนี้ โปรเจกต์นี้ของคุณ แต่ว่ามันก็ไม่ง่าย เพราะว่ามันเป็นไพ่ของคนที่ทำงานอย่างหนัก เห็นไหมคะ คนคนนี้เขาทำงานหนักนะ แล้วเขาก็ดูหน้าเขาสิ เขาจะค่อนข้างเหนื่อยเนาะ แต่ว่าเงินก็อยู่ตรงนี้แหละ มันกองอยู่ตรงนี้แหละ เห็นไหม อ่า ถึงคุณจะเหนื่อย ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันสม มันสมแล้วค่ะกับที่คุณเหนื่อย คุณจะได้สมกับที่คุณเหนื่อย สมกับที่คุณแบบเสียสละเหนื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รับรองค่ะว่ามันคุ้มนะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกับไพ่กองที่สองกันเลยจ้ะ มาต่อกันกับไพ่กองที่สองค่ะ กองสีเขียวมิ้นท์ค่ะ สีเขียวมิ้นท์ โอเคนะ มา มาดูกันนะว่าการงานการเงินของคุณ คนที่เลือกสีเขียวมิ้นท์ในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูการงานก่อนนะ การงานเดือนนี้ของคุณเป็นยังไงบ้าง ขอไพ่สี่ใบนะคะ The Emperor ค่ะ The Ace of Swords ค่ะ Five of Pentacles ค่ะ และ Queen of Wands ดูเหมือนคุณนะ จะเป็น จะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง <laughs> ของงานงานนี้อาจจะเป็น Big Boss เจ้า เจ้านาย เอ่อ เจ้าของบริษัท เจ้านาย หรือว่าจะเป็น เอ่อ แบบ Manager ก็ได้นะ เนี่ยไพ่มันขึ้นแบบ Big Boss ทั้งนั้นเลยนะ งานที่คุณจะเจอในเดือนมิถุนายนนี้ค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงนะคะ ดิจะบอกว่ามันจะมีเรื่อง งานคุณมันจะมีปัญหานะคะ เอ่อ Five of Pentacles มันเป็นไพ่การเงินที่ ที่แบบว่าเหมือนถ้าเรามีบริษัทบริษัทเรามันก็เหมือนจะล้มละลายแบบนี้ก็ได้อะค่ะ เหมือนสิ่งที่เราคาดหวังไว้อะมันไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะ ขอให้คุณตั้งรับสถานการณ์ดีๆนะคะ แต่ Ace of Swords ออกมาบอกว่าถึงมันจะหนักจะเหนื่อย แต่ขอให้คุณมีความพยายามนะคะ มันก็จะผ่านไปได้ค่ะ นะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่า เอ่อ แล้วการเงินล่ะ การเงินมันจะเป็นยังไง ขอดูการเงินหน่อยนะคะ The Moon ค่ะ Page of Pentacles ค่ะ King of Cups และก็ Ace of Cups ค่ะ อ่า ส่วนไพ่การงานนะ การเงินนะ โทษทีค่ะ การเงินในเดือนนี้ค่ะ ก็จะมาจากเรื่องการงานเหมือนกัน มัน มันผิด มันพลาดเป้าอ่ะ เราตั้งเป้าเอาไว้อ่ะ แล้วมันพังอ่ะ เนี่ย ไพ่สองใบนี้มัน มัน คอนเน็กกันอ่ะ คือเหมือนงานของเราใช่ไหม เราตั้ง เอ่อ โปรเจกต์นี้ แล้วโปรเจกต์นี้ไม่สำเร็จ มันพัง เราเครียด เราวิตกกังวลกับ กับโปรเจกต์นี้มาก กับงานนี้มาก นะ การเงินนะ เป็นอย่างนี้ แต่ถามว่า มัน มันร้ายแรงไหม แม่หมอมองว่าไม่นะ มันยังพอได้ มันยังพอไปได้ คือเอาอย่างนี้นะ คือถ้าเรารู้นะว่า เอ่อ ในเดือนหน้านี้นะคะ อาจจะมีเรื่องเครียดๆปัญหาแบบช็อกๆเกี่ยวกับงานของเรา ให้เรา save เงินไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งไปลงทุน อย่าเพิ่งไปทำอะไรเยอะ ขอให้เรา save เงินของเราไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเรา save เงินของเราไว้ใช่ไหม เดือนหน้าเราจะได้ไม่ช็อต อ่า ถ้าสมมติว่าใครโชคดีที่ได้มาดูคลิปวิดีโอนี้นะ แล้วถ้ามันเป็นเหมือนที่แม่หมอพูดนะคะ เอ่อ อันนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าสมมติว่ามันเป็นเหมือนที่แม่หมอว่าใช่ไหม เรา save ประหยัดเงิน อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรเยอะ รับรองค่ะว่าคุณน่ะจะไม่เดือดร้อนอะไรมากมาย มันมีเพียงแค่ความวิตกกังวลกับโปรเจกต์กับงานนี้ ที่มันไม่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าเรื่องการเงินของคุณ คุณก็ยังผ่านมันไปได้นะคะ เพราะว่าไพ่สามใบนี้มัน มันเป็นไพ่ดีนะคะ เนี่ยค่ะ ไพ่สามใบนี้มันโอเคอยู่ มันไม่ มันไม่น่ากลัวมาก มันมีแค่ The Moon ซึ่งมันหมายความว่าคุณจะเครียดวิตกกังวลกับ งานนี้ โปรเจกต์นี้ ที่มันไม่สำเร็จ ที่มันอาจจะพลาดไป โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำกันค่ะ ว่าไพ่จะแนะนำอะไร ขอดูคำแนะนำจากไพ่หน่อยค่ะ The Strength ค่ะ คุณควบคุมมันได้ค่ะ คุณควบคุมมันได้ The High Priestess ขอให้คุณใช้ความ ความละเอียดรอบคอบนะคะ แล้วก็เหมือนมอง มองสิ่งที่มัน มันเป็นจริงอะค่ะ ไม่ คือพยายามอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริง อย่าคิด คือให้เราคิดแบบนี้นะว่า โอเค คือช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงของช่วงที่แบบเศรษฐกิจมันดาวใช่ไหม มันก็ต้องมีแบบ เออมันมีขึ้นมีลงอะชีวิตคนเราเนาะ โอเคนะ ก็ให้แบบให้อยู่กับความเป็นจริงอะค่ะ อย่าคิดว่า เอ่อ พอเศรษฐกิจไม่ดีฉันก็ต้องดีอย่างนี้ไม่ใช่นะ เราจะได้สบายใจเนาะ The Fool ให้เราใช้ชีวิตช่วงนี้เหมือนการผ่อนคลาย ถ้าสมมติว่า อ่ะ คุณอาจจะต้องหยุดงาน หรือว่าคุณอาจจะต้องเอาโปรเจกต์มาทำที่บ้าน ลูกค้าหด ลูกค้าหายอย่างเงี้ย คุณใช้ช่วงเวลาเนี้ยในการเยียวยาดูแลตัวเองนะ พยายามที่จะปล่อยวาง แล้วก็มีความสุขกับช่วงเวลาที่คุณมีอยู่ นะ ไม่ได้ทำงานก็ไม่เป็นไร ขอให้เราชิวๆไปก่อน คนอื่นเขาก็ไม่ได้ทำเหมือนกันถูกไหม โอเคไหม มันจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ Five of Wands พยายามเนี่ย เหมือนคุณน่ะ พี่หมอมองให้ดูไพ่อันนี้นะ ไพ่ The Moon Five of Wands แม่หมอคิดว่ามันไม่น่าจะเป็น มันไม่น่าจะเป็นเกี่ยวกับองค์กร ถ้ามีการทะเลาะกันในองค์กรนะ ก็ ก็อย่าเครียดนะ แต่แม่หมอมองว่าคุณเหมือนจะทะเลาะกับตัวเองอะ เหมือนคุณ คุณไม่ยอมรับว่าคุณพลาดอะ เข้าใจไหม เนี่ย คุณไม่ยอมรับว่าคุณแบบ คุณทำไม่ได้ คุณไม่ยอมรับอะ คุณต้องยอมรับนะ คุณอาจจะคิดว่าตัวเองเก่ง อะแม่หมอก็ว่า อะแม่หมอจะบอก คุณเก่ง อะคุณเก่ง แต่คุณจะต้องเข้าใจ เอ่อ เศรษฐกิจในช่วงนี้นะ ว่ามันเป็นขาลงอะ ถูกไหม เราก็อย่าไปเครียดอะไรมากนะคะ อย่าทะเลาะกับตัวเองนะว่าทำไมฉันทำไม่ได้อะไรแบบนี้นะ ให้คุณปล่อยวางนิดนึงนะคะ แล้วชีวิตคุณก็จะมีความสุข เดี๋ยวคุณก็ผ่านมันไปได้ มันไม่นานหรอก เดี๋ยวเดือน เดือนถัดไปอีกเดือนสองเดือน เดี๋ยวก็ดีขึ้น ขอให้คุณมีสตินะ อ่า เพราะว่าคุณเป็น Big Boss ขอให้คุณมีสติแล้วสิ่งดีๆมันก็จะตามเข้ามานะคะ อย่าไปเครียดใช้ชีวิตแบบชิวๆไปก่อนนะ โอเคไหมคะ อันนี้นะสำหรับกองที่สอง สีเขียวมิ้นท์นะคะ ยังไงแม่หมอขอเป็นกำลังใจให้นะคะ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกองที่สามกันเลยจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันกับกองที่สามนะคะ กองสีชมพูค่ะ สีชมพูนะ มาดูการงานการเงินของคุณในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ การงานขอดูการงานก่อนนะคะ การงานของคุณในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นยังไงบ้าง The Strength ค่ะ The High Priestess ค่ะ Five of Swords ค่ะ Ace of Pentacles ค่ะ โอเคนะ ในเดือนนี้นะคะ มองว่าคุณนะคะ จะ คุณจะมีปัญหาภายในองค์กรนะคะ คิดว่าน่าจะเป็น จะมีการคุยกันแบบไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะ นะ เหมือนมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เหมือนต่างคนต่างมีอารมณ์ต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะทำให้ให้มีปากเสียงกันนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ๆ งานใหม่ๆก็ได้ค่ะ ซึ่งทำให้คุณนะคะ กับเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะคะ มีปากมีเสียงกันนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ คุณสามารถจะควบคุมสถานการณ์นี้ได้นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูการเงินกันนะคะ การงานเป็นแบบนี้แล้วการเงินล่ะจะเป็นแบบไหน การเงินค่ะ Six of Swords เนี่ยค่ะ โปรเจกต์นี้แหละ มันจะทำให้คุณการเงินของคุณล่าช้านะ Three of Pentacles คิดว่าจะเป็นเรื่องของเพื่อน เพื่อนร่วมงานนี่แหละนะ คนที่สาม บุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย Three of Swords อาจเป็นไปได้ด้วยนะว่าคุณอาจจะมีเรื่องรักๆใคร่ๆในที่ทำงานนะ แล้วมันจะทำให้คุณกับคนรักทะเลาะกันนะ Ace of Swords เอ้ย มี มีหลายบุคคลเลยนะคะ มีคุณ เพื่อนคุณ แฟนคุณ และก็คนอีกคนหนึ่งที่เป็นคู่กรณีอีก ก็เป็นไปได้นะ อืม ไพ่กองนี้มีหลายคนจังเลย นะ ต้อง ต้อง ต้องแยกนิดนึงนะคะ นะคะ เอ่อ ต้องแยกนิดนึงเนาะ ระหว่างเรื่องงานนะ หรือไม่นะก็ แต่ที่แม่หมอเห็นมันเป็นอย่างนี้นะ ไพ่แม่หมออ่านตามไพ่เนาะ อาจจะ อาจเฉพาะในบางคนนะ ไม่ได้ ไม่ใช่ทุกคนนะคะ มันเป็นดวงโดยรวมเนาะ มันจะเป็นเหมือนเรื่อง มีความ มีความลับภายในองค์กรอย่างเงี้ย สมมติว่าคุณเป็นผู้ชายใช่ไหม คุณไปทำงาน แล้วคุณจะไปมีกิ๊กอย่างเงี้ย แล้วแฟนคุณจะรู้ รู้จากไหน รู้จากเพื่อนคุณ หรือไม่นะ ในกรณีที่สอง คุณทะเลาะกับเพื่อน ทะเลาะกันภายในองค์กร นะ เนี่ยค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เพื่อนค่ะ และอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง นะคะ เพื่อที่ เอ่อ คือถ้าสมมติว่าโปรเจกต์ของคุณนะมันมีปัญหาใช่ป่ะ มันก็จะทำให้การเงินล่าช้า นะคะ อุปสรรคค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ คุณต้องไฟกับมันอย่างหนักเลยนะคะ มันถึงจะสำเร็จนะ โอเค เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ ว่าไพ่จะแนะนำว่าอะไร แบ่งให้แล้วนะว่ามันมีสองเคสนะ เคสหนึ่งกับเพื่อน เคสหนึ่งกับคนรักนะ Three of Cups ค่ะ Six of Pentacles ค่ะ Nine of Wands และ Seven of Wands มีเรื่องครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ เนี่ย ไพ่ครอบครัวขึ้น พ่อแม่คนที่อยู่ข้างหลังคุณนะคะ จะเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะ แม่หมอคิดว่าน่าจะเป็นเรื่อง เรื่องความรักแล้วมันทำให้งานคุณมีปัญหาหรือเปล่า นะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ ไพ่ใบนี้มันหมายถึงการเฉลิมฉลอง มัน มัน พอเวลาผ่านไปทุกอย่างมันจะคลี่คลายอะค่ะ สิ่งไหนที่ควร ที่ควร ยืดหยุ่น อันนี้มันเป็นไพ่ของการยืดหยุ่น การให้กันเสียสละ อันไหนที่คุณพอจะยืดหยุ่นได้ขอให้คุณทำนะ ไพ่แนะนำแบบนี้นะคะ อย่า อย่าตึงเกินไป ตึงมากมันขาดเนาะ โอเคไหม เนี่ย เดี๋ยวมันจะมีเรื่องครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วคุณจะต้องต่อสู้อย่างหนักเลย นะ แต่ถ้ามีเคสหนึ่งที่แบบว่า คือดวงซวยจริงๆ ทะเลาะกับเพื่อน แอบมีกิ๊กแล้วแฟนจับได้ <laughs> แล้วก็ ดันไปมีเรื่องกับครอบครัวอีก หรือว่าครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องอีกแบบนี้ต้องระวังนะคะ ไพ่กองนี้นี่น่ากลัวมากเลยนะ มันมีบุคคลหลายบุคคลเข้ามามากเลย แล้วมันทำให้คุณเครียดและปวดหัวนะ ไพ่เขาก็แนะนำแบบนี้ให้คุณยืดหยุ่นอะไรที่พอปล่อยวางได้ก็ให้ปล่อยวางอะไรที่ไม่ดีให้รีบตัด เพราะว่ามันมีเกณฑ์ว่าคนคนของคุณน่ะเขาจะรู้ ถ้ามันในเคสกรณีที่ว่าคุณแอบมีกิ๊กนะ อันนี้นะ คุณแอบมีกิ๊กในที่ทำงานอย่างเงี้ย ก็มีเกณฑ์ว่าแฟนคุณจะรู้นะคะ แล้วมันจะลามไปถึงครอบครัวของคุณด้วย แฟนคุณอาจจะไปเล่าให้ครอบครัวคุณฟัง แล้วครอบครัวคุณก็ทะเลาะกับคุณแบบนี้ก็เป็นไปได้นะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขอให้ เอ่อ มีสตินะคะ <laughs> ในการทำงานเนาะ เอ่อ เรื่องงานเรื่องเงินแล้วอย่าเอาเรื่องความรักมาเนาะ แค่นี้ก็ปวดหัวแล้วนะ ไม่พอขอเป็นกำลังใจให้นะคะ โอเคค่ะ จบไปแล้วกับกองที่สาม เดี๋ยวเราไปต่อกันกับกองที่สี่เลยจ้า โอเคค่ะ มาต่อกันกับไพ่กองที่สี่นะคะ กองสีน้ำเงินค่ะ มาดูกันนะว่าการงานการเงินของคุณในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะ ขอดูการงานก่อนนะ การงานของคนที่เลือกไพ่กองสีน้ำเงินจะเป็นยังไงบ้าง โอเคนะคะ King of Cups ค่ะ King of Wands ไพ่ King มาเลย มีแต่ King กับ King Five of Pentacles และก็ Queen of Pentacles ค่ะ King กับ Queen เอ่อแม่หมอคิดว่าในคนที่ทำธุรกิจของตัวเองนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับเจ้าของธุรกิจหรือไม่ก็พวก ซี อี โอ แบบ เอ่อ Manager อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นระดับนี้นะ คุณอาจจะต้อง เอ่อ งานของคุณนะ จะมีปัญหานะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะ ขอให้คุณระวังนิดนึงนะ มันจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไม่สมดุลอะไรอย่างเงี้ย เหมือนว่า เอ่อ เหมือนอะไรนะ รายได้มันลดลงอ่ะ เออ มันทำให้บริษัทหรือว่าแบบ บริษัทของคุณน่ะอาจจะจะแบบมีปัญหานะ มีปัญหาค่อนข้างหนักด้วยนะ มันเป็นเหมือนการ มันเป็นไพ่ล้มละลายอ่ะ ถ้าเป็นพวกไพ่เงินไพ่งานมันจะไม่ดีอะค่ะ เพราะฉะนั้นนะ ขอให้คุณระวังนะ แล้วก็แต่ถามว่ามันจะผ่านไปได้ไหม ไพ่สามใบนี้มันโอเคนะ คุณจะต้อง คุณจะต้องไฟกับเรื่องเรื่องนี้นะ ซึ่งมันจะทำให้คุณเครียดวิตกกังวล แต่คุณมีแรง มีแรงเงิน support อยู่นะ คุณมีแรงเงิน ขอให้คุณใช้ความสามารถของคุณใช้วิจารณญาณของคุณนะ เอ่อ ดึงศักยภาพของคุณออกมาสู้กับงานนะคะ ซึ่งเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ คิดว่าเดือน เดือนกรกฎานะคะ มิถุนา อีกเดือนสองเดือน เดี๋ยว เดี๋ยวดวงมันจะเปลี่ยนเศรษฐกิจมันก็จะเริ่มดีขึ้นนะ มันอาจจะเป็นแค่บางช่วง ไอ้หมอคิดว่ามัน มันติดมาตั้งแต่ กุมภานะ กุมภาค่ะ แล้วมิถุนามัน มันก็จะแบบ มันจะทำให้ดาวมาก เพราะว่าเขามีการเคอร์ฟิวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ปิดประเทศอะไรแบบนี้ด้วย เอ่อ ในพวกธุรกิจประเภท ธุรกิจโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งซึ่งจะจะค่อนข้างที่จะกระทบมากเลยนะ พวกธุรกิจกับโรงแรม โอเค เดี๋ยวเรามาดูการเงินกันบ้างนะ การงานเป็นแบบนี้แล้วการเงินล่ะคะเป็นยังไงบ้าง การเงินของคุณเป็นยังไงบ้างคะ Nine of Cups ค่ะ คุณยังนิ่ง คุณยังรอดูอยู่ค่ะ คุณยังรอดูสถานการณ์อยู่ King of Pentacles ไม่มีปัญหา คุณผ่านมันไปได้ คุณยังมีเงิน support อยู่แต่ The Tower ขึ้นมา มันจะมีเรื่องช็อก ช็อกเนี่ย มันขึ้นมาทับกับ อ่ะ มันขึ้นมาทับกันเลย สองใบเนี้ย Five of Pentacles กับ The Tower มันจะช็อกมาก สมมติว่า สมมุติว่าคุณ คุณแบบว่าคุณอาจจะหยุดงานอะไรแบบเนี้ย แล้วเผอิญว่าคุณกลับมาที่บริษัทแล้วปรากฏว่า เอ่อ นะ ช่วงนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้อะไรแบบนี้ คือทุกอย่างมันดาวไปหมดเลยอะไรแบบนี้ แล้วคุณรู้สึกว่า อุ๊ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ คือแบบมันเป็นเรื่องที่ช็อก เรื่องกระทันหันค่ะ เกี่ยวกับการเงิน ทั้ง ทั้งการ เนี่ย เรื่องการงานใช่ไหม แล้วมันส่งผลไปถึงเงินของคุณด้วย ทำให้คุณช็อก ช็อกเลย มันเป็นเรื่องกระทันหัน ให้ระวังตรงนี้นะ แล้ว The Hierophant ใช้ความสงบ ความเงียบ ความคิด ความคิดอะค่ะ คุณจะใช้ความคิดอย่างมากเลยนะ แต่แม่หมอคิดว่าไพ่พระมันขึ้นนะ คุณจะสงบสติอารมณ์ของคุณได้นะ คุณจะเอาอยู่ แม่หมอคิดว่าคุณจะเอาอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำกันนะคะ ว่าไพ่จะแนะนำว่าอะไร ไพ่กองนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะ แม่หมอคิดว่าถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ย หลายล้านอยู่นะ เออ เพราะว่ามัน มันทำให้คุณช็อกอะ ไพ่มันขึ้นมีแต่ไพ่ เป็นไพ่เศรษฐีอะค่ะ คนมีเงินอะไรแบบเนี้ย แล้วคือถ้าเกิดว่าบริษัทมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย แม่หมอคิดว่าน่าจะหลาย หลายบาทอยู่นะ นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันค่ะ ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไร Knight of Swords ที่คุณสู้ค่ะ ลุยไปเลยค่ะ ต้องสู้นะ Knight of Wands เห็นไหมคะ ขี่ม้ามาเลย อุปสรรคงาน Three of Swords ให้คุณมองหาลู่ทางอะไรใหม่ๆ อาจจะเป็น ถ้าสมมติว่าคุณ เอ่อ คุณลงทุนคนเดียวอะไรแบบนี้นะ คุณอาจจะหาหุ้นส่วนเข้ามาช่วย ช่วยที่จะ support นะคะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรแบบนี้ หรือว่าพยุงบริษัทของคุณไปให้มันผ่านช่วงนี้ไปก่อน อย่างนี้ก็ได้นะคะ มันจะทำให้ เอ่อ Page of Pentacles มันจะทำให้งานของคุณน่ะ มันดีขึ้นน่ะ เหมือนคุณจะได้ไม่เครียดอะค่ะ เหมือน เหมือนคุณไปคนเดียวอะ มันจะค่อนข้างหนัก ค่อนข้างเหนื่อย แต่ถ้าคุณมองหาคนช่วย มองหาตัวช่วย แม่หมอคิดว่านี่เป็นตัวช่วยของคุณนะ Page of Pentacles เนี่ยคนที่จะมาร่วมลงทุนกับคุณเขาแนะนำแบบนี้ถ้าคุณมีคนมาร่วมลงทุนกับคุณนะมันจะทำให้งานของคุณนะคะไม่ไม่ไม่ติดขัดคือมันจะจะ flow มากขึ้นนะคะ มันจะไปได้แล้วก็จะปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันก็จะทำให้ทุกอย่างโอเคขึ้นเพราะว่าไพ่ไฮโรแฟนมันขึ้นมาคือความสงบความสงบนิ่งความคิด หมอคิดว่าคุณเป็นคนเป็นคนฉลาดกับงานที่คุณทำอยู่หมอคิดว่าคุณจะผ่านไปได้นะแล้วก็ขอให้คุณสู้นะคะขอเป็นกำลังใจให้นะคะกับไพ่ทุกกองเลยนะคะโอเคค่ะจบไปแล้วกับไพ่ทั้งสี่กองนะคะยังไงแม่หมอขอฝากนะคะถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอชัญญานะคะสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ค่ะหรือแอด แอดไลน์ friendshop หนึ่งเก้าแปดเก้านะคะถ้าใครชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะต้องลากันไปก่อนนะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ